สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สองจังหวัดมุกดาหารนะครับนี่ครับเบิ่งวิวบรรยากาศน้ำโขงครับ ภาพบรรยากาศ แขวงสะหวันนะเขตนะครับ กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุขคนนะครับ นี่คือถนนเส้น ระหว่างจังหวัดสกลนครหรือว่าจังหวัดนครพนมสิไปจังหวัดมุกดาหารนะครับ นี่ครับ มื้อนี้เขาก็สิเดินทางไปสปปลาวอีกเทื่อนึงนะครับนี่ครับ ตอนนี้เขาเดินทางมาสิเข้าจังหวัดมุกดาหารแล้วครับ เหลืออีกประมาณสิบกิโลนะครับสิเข้ามุกดาหารแล้ว เดินทางไปมุกดาหารนะครับเส้นนี้ ไปจังหวัดมุกดาหารเอามื้อนี้เขาก็สิ เอารถข้ามไปนะครับข้ามสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สองนะครับจังหวัดมุกดาหาร เขามีเอกสารอย่างแน่เดี๋ยวสิให้ เอฟ ซี เขาได้เบิ่งนะครับว่าการนำรถผ่านไปทางสปปลาวใส่เอกสารอย่างแน่นะครับ เที่ยวนี้ผมก็ข้ามเป็นเที่ยวที่สองนะครับ ได้ประมาณเจ็ดเดือนแล้วที่ผมเคยข้ามไปนะครับผมข้ามไปแต่ช่วงเดือนธันวานะครับ ก็ได้ประมาณเจ็ดเดือนแปดเดือนแล้วนะครับที่ผมไม่ได้เอารถข้ามไปอีกสำหรับผมนะครับ คลิปใดก็สิเห็นผมใส่แว่นดำจังซี่ก็บ่แม่นแนวอื่นนะครับเด้อ เพราะว่าผมไปลอกตามาใหม่ๆครับ หมอเพิ่นใส่แว่นดำตลอดนะครับถ้าอยู่กลางแจ้งถ้าอยู่ในห่มก็ถอดได้อยู่นะครับ เอฟ ซี บางคนก็สิว่าผมก็ใส่แว่นตาดำตลอดนะครับหมอเพิ่นให้ใส่ครับเพราะว่าผมลอกตามากครับ นี่ครับอ่าเดี๋ยวผมสิพาเบิ่งเอกสารว่ามีอย่างแน่นะครับเนาะในการใส่รถเดินทางข้ามไปฝั่งสปปลาวนะครับ นี่ครับ ผมเสียเบิ่งนะครับมี อันนี้คือ พาสปอร์ตรถนะครับ พร้อมกับคู่มือรถนะครับคู่มือรถ อันนี้พาสปอร์ตคนนะครับพาสปอร์ตผมเองนะครับอันนี้ เดี๋ยวครับใส่สามอย่างนี่นะครับเพื่อสีน้ำรถข้ามไป ฝั่งสปปลาวนะครับเอา ตอนนี้ก็ ใกล้สิถึงด่านแล้วนะครับเหลืออีกประมาณ เจ็ดแปดโลก็จะถึงสะพานมิตรภาพไทยลาวแล้วนะครับจังหวัดมุกดาหาร เอาเขาก็สิเดินทาง เข้าไปด่านแล้วก็สิ เอาเอกสารไปยื่นเพิ่น เดี๋ยวผมสิรายงานให้กับ เอฟ ซี ได้ทราบอีกทีหลังนะครับว่า มีค่าใช้จ่ายอันใดแน่เท่าใดแน่นะครับค่าใช้จ่ายในการนำรถผ่านไปนะครับ อ่าตอนนี้เขาก็เดินทางต่อไปสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สองนะครับจังหวัดมุกดาหารตอนนี้เขาก็เดินทางมาถึง ด่านตม จังหวัดมุกดาหารแล้วนะครับ เขาสิข้ามไปฝั่งสปปลาวเขาสินำรถข้ามไปนะครับมื้อนี้ เดี๋ยวค่อยติดตามเบิ่งนะครับว่า เขาสิใส่เอกสารยังไงค่าใช้จ่ายสิเบิดเท่าใดนะครับ ด่านไทยและก็ด่านลาวนะครับ ผมก็เอารถมาเทื่อที่สองนะครับเทื่อแรกก็มาตั้งแต่เดือนธันวาคมพุ่นละ อ่ะเดี๋ยวก็เสียรถกลับไปทางในพุ่นละครับ เพื่อกลับไปให้เพิ่นตรวจเอกสาร มาถึงด่านแล้วนะครับ ตอนนี้ นี่คือด่าน สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สองของจังหวัดมุกดาหารนะครับ เอากระสิ จอดรถแล้วก็สิเอาเอกสารกลับไปเพิ่นตรวจซะก่อนนะครับ เป็นพาสปอร์ตรถแล้วก็คู่มือแล้วก็พาสปอร์ตคนนะครับ นี่ครับ เอกสาร นี่ครับ เอกสารสามอย่างนี่นะครับ เอาก็สิไปยื่นทั้งพุ่นละทั้งเจ้าหน้าที่เพิ่นให้เพิ่นตรวจสอบแล้วเขาก็จังสิ ผ่านได้นะครับอ่ะเดี๋ยวค่อยติดตามเบิ่งนะครับเดี๋ยวผมจะรีวิวให้เบิ่งอีกทีหนึ่งนะครับ หลังจาก ผ่านด่าน ออกไปแล้วนะครับผ่านด่านไทยแล้วเสียเท่าใด แล้วก็ไปด่านลาวอีกนะครับสิเสียเท่าใด เอาคอยติดตามเบิ่งนะครับ ตอนนี้มาหอดด่านจังหวัดมุกดาหารนะครับ ด่านสะพานข้ามแม่น้ำโขงนะครับ จังหวัดมุกดาหาร ที่แรกเขาว่าเสียรถไปนะครับ ที่แรกเขาว่าเสียรถไป แต่ว่าพาสปอร์ตรถ ผมขาดครับ บ่ได้ต่อพาสปอร์ตรถก็เลยเอาไปบ่ได้นะครับก็เลยสิไปแต่คนบัดนี่ นี่ครับ ตอนนี้เขากะ เอารถจอดไว้นี่ครับด่านนี่นะครับ ที่แรกว่าจะเอารถข้ามไปแต่ว่าพาสปอร์ตรถผมขาดครับ ผมบ่ได้เบิ่ง ก็เลยเอาไปบ่ได้ครับ ก็เลยสิไปแต่คนบัดนี่ นี่ครับมาถึงด่านแล้วตอนนี้ ด่าน ตรวจคนเข้าเมืองตรวจคนออกเมืองมุกดาหารนะครับสินั่งรถทัวร์ข้ามนะครับบัดนี้สินั่งรถทัวร์ข้ามไปพุ่นละฝั่งสปปลาวพุ่นละครับทั้งสะหวันนะเขตนะครับแล้วก็ไปหาเช่ารถมอเตอร์ไซค์รถจักรต่ออีกคือเก่านะครับ เดี๋ยวก็เสียพาสปอร์ตเข้าไปให้เพิ่น ปั๊มประทับตาแล้วก็จัง สิขึ้นรถทัวร์เดินทางข้ามไปตามสะพานมิตรภาพไปพุ่นละฝั่งสะหวันนะเขตนะครับ ขั้นตอนต่อไปก่อนเราจะเดินทางออก เราต้องมาซื้อตั๋วรถก่อนนะครับนี่ครับ ซื้อตั๋วรถ ทัวร์ เพื่อเดินทางไปสะหวันนะเขตนะครับ ตั๋วหนึ่งใบ เท่าไหร่
ห้าสิบบาท
ได้มาแล้วนะครับนี่ครับ ตั๋วรถนะครับห้าสิบบาทจากด่านไปลงบขสของสะหวันนะเขตนะครับ เอาหนังสือเข้าไปแจ้งตรงนี้แต่ว่าเพิ่นบ่ให้ถ่ายภาพนะครับเขาก็จะได้หยุดถ่ายแค่นี้ ตอนนี้เขากับปั๊มพาสปอร์ตเรียบร้อยแล้วนะครับ เขาก็สิมานั่งรอรถอยู่ห้อง ผู้โดยสารรอรถทัวร์ไปแล้วครับบัดนี้ ผู้คนก็มากันหลายแล้วครับ นี่ครับเขาก็สิมารอรถรอขึ้นรถทัวร์อยู่ตรงนี้แหละครับ นี่ครับ เพื่อจะเดินทางไปสะหวันนะเขต แล้วก็รอรถทัวร์อีกจะข้าวนะครับ นั่งพักจะข้าว รถทัวร์ก็จะมาทางคุณแล้วครับ ช่วงนี้ช่วงเที่ยงพอดีนะครับ ประมาณเที่ยงพอดี รถทัวร์ก็สิมานี่แหละครับผู้โดยสารก็สิมาขึ้นอยู่ตรงนี้ เอาก็สิขึ้นรถทัวร์อยู่ตรงนี้นะครับจุดนี้ เพื่อจะเดินทางไปทางสะหวันนะเขต นี่ครับ บรรยากาศอยู่ ด่านตรวจคนเข้าเมือง อยู่ด่านสะพานมิตรภาพไทยลาวนี่ครับจังหวัดมุกดาหารกะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวข้ามไปฟังพุ่นแล้วเขาจะรีวิวอีกเทีนึงนะครับ ตอนนี้รอรถทัวร์อยู่ครับรถทัวร์ยังบ่มาครับ ผู้โดยสารก็มานั่งรอหลายแล้ว นี่คือภาพบรรยากาศนะครับอยู่ ท่ารถทัวร์นะครับ ด่าน ตมมุกดาหารนะครับสิข้ามสะพานไปฝั่งสะหวันนะเขต ผู้คนก็มายืนรอ รถทัวร์กันเต็มเลยนะครับครับเขาก็จะเดินทางโดยรถทัวร์ครับมื้อนี้ นะครับผู้โดยสารก็มารอกันหลายแล้ว รถทัวร์กำลังสิมาครับ ตอนนี้เขาก็มายืนถ่าอยู่นี่นะครับผู้โดยสารมารอหลายนะครับนะครับ เพื่อสิข้ามฟากไปฝั่งสะหวันนะเขต ครับเพื่อสินั่งรถทัวร์ข้ามสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สองของจังหวัดมุกดาหารนะครับ นี่คือด่านตม จังหวัดมุกดาหารนะครับ นี่ก็ประมาณนี้นะครับ ผู้ใดสิไปเที่ยวทั้งฝั่งสปปลาวทั้งสะหวันนะเขตก็ต้องมาขึ้นรถทัวร์อยู่ด่านนี้นะครับ อ่ะเก็บภาพบรรยากาศบริเวณด่านมุกดาหารในเมืองนะครับ อ่าก็ติดตามเส้นทางการเดินทางของเราอีกเทื่อนึงนะครับ อ่าตอนนี้เราก็อยู่เรื่องรถทัวร์แล้วนะครับ นี่ครับ บรรยากาศทั้งรถทัวร์นะครับ ตอนนี้เรากำลังเดินทางจากมุกดาหารไปสะหวันนะเขต ตอนนี้อยู่ทั้งรถทัวร์นะครับผู้คนกันหลายนะครับเต็มรถแล้วล่ะครับ เบิ่งภาพบรรยากาศทั้งรถทัวร์นะครับ นี่คือ น้ำโขงนะครับ สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สองจังหวัดมุกดาหารนะครับนี่ครับเบิ่งวิวบรรยากาศน้ำโขงครับ ช่วงนี้แม่น้ำโขงก็สิขุ่นแน่จังน้อยนะครับ เพราะว่าน้ำหลายช่วงยามฝน ตอนนี้เขาก็ ปั๊มพาสปอร์ตอยู่ฝั่งด่านสปปลาวเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ครับปั๊มพาสปอร์ตเข้าเมืองเรียบร้อย ค่าใช้จ่ายอยู่ด่านไทย เสียแค่ค่าตั๋วรถนะครับสำหรับคนไทยห้าสิบบาท แต่ว่ามาฝั่งสปปลาวนะครับเสียค่าธรรมเนียมหนึ่งร้อยกับยี่สิบบาทนะครับเป็นร้อยยี่สิบบาท เสียค่าธรรมเนียมเข้าเมืองเพิ่น เอา เอาก็สิเดินทางเข้าไปสะหวันนะเขตพุ่นละครับเพื่อไปเช่ารถจักรเพื่อสิเดินทางต่อออกไป เมืองข้างนอกอีกนะครับ นี่คือด่านสปปลาวนะครับตอนนี้รอผู้โดยสาร ที่ลงไปปั๊มพาสปอร์ตขึ้นมาอยู่นะครับผู้โดยสารยังบ่ขึ้นมาเบิดอยู่ ตอนนี้เรากำลังเดินทางนะครับออกจากด่าน ตมของสะหวันนะเขตนะครับตั้งเข้าไปแขวงสะหวันนะเขตนะครับอยู่ทั้งรถทัวร์ตอนนี้ ทุ่งนานะครับบางคนก็ดำนาแล้วแล้วนะครับบางคนก็ยังบ่แล้ว นี่คือแขวงสะหวันนะเขตนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึง ท่ารถของสะหวันนะเขตแล้วนะครับเขาก็จะเดินทาง
ถ่ายซูเปอร์ล่อเนี่ยเด้อ
เขาก็จะไปนำรถสามล้อครับ
ทางเขาคิ้วบ่
เพื่อไปหา เช่ารถจักรรถมอเตอร์ไซค์ครับบัดนี้ครับ ตอนนี้ก็จะเดินทางออกจาก ตัวสะหวันนะเขตตัวท่ารถนะครับ หรือว่าสถานีรถทัวร์นะครับบขสของสะหวันนะเขต นี่ครับบรรยากาศอยู่ในรถสามล้อ นี่คือ บขสสะหวันนะเขตนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับบรรยากาศ นี่ครับท่ารถ เมืองสะหวันนะเขตผู้ใดมาก็ต้องมาลงรถทัวร์อยู่นี่นะครับ เพื่อต่อรถสามล้อหรือว่ารถโดยสาร นี่ครับบรรยากาศ แขวงสะหวันนะเขต นี่คือวงเวียนกวงมังนะครับ นี่คือแขวงสะหวันนะเขตนะครับ ผู้ใดอยากมาเที่ยวก็มาได้นะครับ มาต่อรถทัวร์อยู่ด่านมุกดาหาร สามารถมาแต่เช้าเมื่อกลับเมื่อตอนแรกก็ได้นะครับไอ้มาเที่ยวตัวเมืองสะหวันตัวแขวงสะหวันนะเขตนี่ มาช่วงเช้ากลับช่วงแลงก็ได้ แต่พอไปไกลนะครับแต่เที่ยวอยู่ในตัวเมือง แต่เที่ยวอยู่ในตัวแขวงสะหวันนะเขต สามารถกลับได้ นั่งรถทัวร์กลับได้นะครับรถทัวร์เพิ่นเบิดสามทุ่ม สามทุ่มสี่ทุ่มหมดแล้วครับ ภาพบรรยากาศ แขวงสะหวันนะเขตนะครับนั่งสามล้อไปหาเช่ารถจักรก่อนครับ หม่องที่เราเคยไปเช่าหมดละร้านวิวกิม โรงแรมวิวกิมข้ามข้างแม่น้ำโขงหมดละครับ เบิ่งบรรยากาศเทิงป่าครับส่งแหล่มากนะครับ ฝนส่งสิตก หาก็ติดตามเส้นทางการเดินทางของเรานะครับ ตอนนี้เรามาถึงร้านวิวกิมนะครับโรงแรมวิวกิม ร้านอาหารนำนะครับเพิ่นให้เช่ารถจักรความ บ่รู้ว่าสิได้บ่รถจักรมื้อนี้ ครับร้านวิวกิม อ่ะสบายดี ยังอยู่บ่รถจักรนะ โอ้ยคันเหลือแต่อันนี้ติ เวียบเบอร์บ่มีบ่
เว็บเราเศร้า ก็ยังเป็นสีแดง
อ๋อ เหลือสีแดงน่ะบ่ เวียบร้อยบ่หรือเวียบหยัง
เรา เรา ไป เขาเศร้าไปฮอตเซโปนก็ได้
เออกำไม่ก็ว่านะ ครับบรรยากาศโรงแรมวิวกิมนะครับได้มาเที่ยวกันอย่าลืมมาแวะได้นะครับอยู่ข้างน้ำโขงครับ อ่าเดี๋ยวผมเช่ารถจากน้ำเพิ่นเพื่อเดินทางต่อนะครับ